ทบทวนมันอีกครั้
อุ้ยมุมนี้เหมือนพี่มามาก
ง
จำได้ไหมในวันที่รักของเรานั้นหอมหวาน
โอ้ยชอบเวลาเขาร้องเพลงด้วยกันอะ อยากรู้ว่าถ้าเขาหันหน้ามาแล้วร้องด้วยกันจะเป็นยังไง
Avec ma voix qui segmente, je commence toujours. Je bien cette musique.
สวัสดีครับพบกับ Overload คนอย่างล้นนะคะวันนี้เราจะมา reaction เพลงที่ อ่ะ One Day หรอ One Day เติ้ล First One One Day นี่เพลงของใครนะ มาเดี๋ยวเรามาฟังกันก่อนอื่นถ้าใครเพิ่งเข้ามาแล้วยังไม่ได้กดติดตามนะก็กดติดตามทุกช่องทางให้ด้วยนะคะแล้วก็ฝาก reaction ของดูมันดีนี่ด้วยนะคะ มา เฮ้ยทำนองคุ้นๆ โอ้สโมกสโมก
มันเริ่มจากการทักทายจากคนที่ไม่รู้ใจสู่การเรียนรู้
เฮ้ยคุ้นมาก
กันจนกลายมาเป็นโลกทั้งใบและเท่าที่ฉันพูดไป เธอยังคิดว่ามันง่ายอยู่หรือเปล่า
โอ้ยชอบเสียงไตเติ้ลมาก
มันเริ่มจากความเข้า
โอ้ยเฟิร์สวันมาละ
ใจ จากที่ไม่เคยเข้า
แล้วเฟิร์สวันก็ร้องเพลงเพอมาก
ใจสู่การยอมรับฟังและพร้อมให้อภัยก่อนที่เธอต้องไป
อุ้ยเดี๋ยวจะได้แบบไปดูเขาใน
อยากให้เธอทบทวนมันอีก
เรื่อง เขมจิราละ โหแฟร์แบบ
จำได้ไหมในวันที่รักของเรานั้นหอมหวานนึกถึงคราที่เราสองคนได้เคยตกหลุมรัก Feeling like day one ฉันยังคงนึกถึง day one วันที่เราได้
อุ้ย การเปลี่ยนไมค์แบบเนียนๆอยู่นะเมื่อกี้
ก็เพราะก็ไม่เข้าใจทำให้เราสองเป็นแบบนี้แต่ฉันไม่เคยต้องการให้เธอให้ไปจากชีวิต Feeling like day one อยากให้เธอนึกถึง day one
แปลว่า แปลว่าไตเติ้ลถนัดซ้ายเหรอ
ว่าที่เราจะได้รักกัน เพราะมันไม่ใช่ทุกคนที่จะได้ครอบครองหัวใจของเราสองคน ในวันที่ความรักของเราทั้งสองมองมน
โอ้เขาจัดแสงแบบ ละมุนแบบ
ขอเพียงเธอไม่ปล่อยมือที่กุม
เข้า blend เข้ากันดี
ผ่านการเรียนรู้นับร้อยพันปฏิทินนานับร้อยวันกี่ค่ำคืนที่ผ่านพ้นจนกว่าเราจะได้มีกันและกั
โอ้โห เฮ้ย
ก่อนที่เธอจะไปจากฉัน อยากให้เธอทบทวนมันอีกครั้ง
อุ้ยมุมนี้เหมือนพี่มามาก
จำได้ไหมในวันที่รักของเรานั้นหอมหวานนึกถึงครั้งที่เราสองคนได้เคยตกหลุมรัก
อุ้ยชอบเวลาเขาร้องเพลงด้วยกันอะ
Feeling like day one ฉันยังคงนึกถึง day one วันที่เราทั้ง
อยากรู้ว่าถ้าเขาหันหน้ามาแล้วร้องด้วยกันจะเป็นยังไง
ก็เพราะว่าไม่เข้าใจเธอ
ยังไม่ค่อยเห็นเลยเนาะที่แบบหันหน้าเราลอง feel feel แบบ live session แล้วหันหน้าร้องเข้าหากัน
หายไปจากชีวิต Feeling like day one อยากให้เธอนึกถึง
เฮ้ยเปลี่ยนมือบ่อยนะแปลว่า
day one กว่าที่เราจะได้รักกัน
น่าจะถนัดซ้ายป่ะ เพราะเราแบบเออเราก็แบบถนัดอันนี้ เธอ บางทีก็ เออไม่ค่อยอะ
จำได้ไหมในวันที่รักของเรานั้นหอมหวาน
อืม
นึกถึงครั้งที่เราสองคนได้เคยตกหลุมรัก Feeling like day one ฉันยังคงนึกถึง day one วันที่เราทั้งสองมีกัน
เฮ้ยดีอ่ะมันแบบเป็นโน้ตที่ประสานกันดีอ่ะ
ก็เพราะว่าไม่เข้าใจทำให้เราสองเป็นแบบนี้แต่ฉันไม่เคยต้องการให้เธอหายไปจากชีวิต
เออ
Feeling like day one อยากให้เธอนึกถึง day one กว่าที่
โอ้ยมุมเหมือนเหมือนจริงเหมือนพี่มากมาก
Day one I want no Day one I want no Day one
หรือเราอาจจะไม่เคยฟังแต่ทำนองคุ้นมากเลยอะ Day One เฮ้ยอุ้ย เฮ้ยอย่าเศร้านะ ใช่ไหมเขาร้องไห้ป่ะหรือมันเป็นแสง โอ้ย โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยฟังยาวๆเพลงนี้ เพลงที่เป็น Live Session Pixie Medley เออฝากติดตาม Reaction เราแล้วก็ฝาก cover ต่างๆของดูมันดีด้วยนะคะบ๊ายบายแล้วเจอกันใหม่กับเพลงหน้านะคะบ๊าย